แนะนำครับเว็บที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ LSM99 ครับที่รวมเว็บบอลไว้มากที่สุดในประเทศไทยครับได้พร้อมกันมีทั้ง LSM99 Sport SBO Sport 3SING Sport และก็ Saba Sport เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วครับยังไงสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาจัดได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนาม V1 นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทรรศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะวันนี้ก็วันที่ 2 มีนาคม 2565 ครับไม่พลาดครับทีเด็ดเราให้อย่างนี้ทุกวันครับวันละ2คู่ครับสามารถกด subscribe ติดตามกันมาได้เลยนะครับโอกาสชนะถึง 80-90% ไม่พลาดนะครับทุกคู่ครับติดตามได้เลยโอเควันนี้จะไปที่ฟุตบอล FA ครับเป็นคู่ระหว่างลูตันทาวน์นะเปิดบ้านพบสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคู่นี้แข่งตี 2:15 นะครับกรรมการก็เป็นปีเตอร์แบงค์นะครับไปเจอกันมา1เกมนะตั้งแต่ปี 2021 นะเชลซีชนะมาได้นะครับ6เกมหลังเชลซีฟอร์มดีมากๆครับหลุดแพ้นะแมตช์ที่แล้วลูกโทษนะครับโอ้โหยิงกัน11ลูกอ่ะนะเชลซียิงพลาดคนสุดท้ายคือผู้รักษาประตูนะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับมีโอกาสชนะลิเวอร์พูลถึง3ครั้งครับจ่อๆนะล้ำหน้าบ้างอะไรบ้างยิงไม่เข้าบ้างนะครับก็น่าเสียดายโอเคส่วนลูตันทาวน์ฟอร์มใช้ได้ครับ6เกมหลังเนี่ยชนะถึง5แล้วชนะถึงโอ้โห5เกมนะแพ้เกมเดียวฟอร์มดีมากๆครับลูตันทาวน์ไม่แพ้ในบ้าน8เกมนะครับวันนี้โดนเชลซีแน่นอนนะเชลซีแข็งแกร่งเหลือเกินเชลซีก็ชนะมา 3-1 นะครั้งที่แล้วที่เจอกันนะฮะ ในรายการนี้เชลซีเอาใครลงอ่ะ ซีซ่าคิวซ่านะครับมาโก้ลองโซนะ แล้วก็อเดคิตันเซนทิโมเวนโนฮาคิมเซเยกโอ้โหนี่นะ ผมว่าวันนี้เชลซีนะถ้าอยากจะกลับมานะในโมเมนตัมเดิมต้องเก็บชัยให้ได้ครับถึงแม้แมตช์ที่แล้วอาจจะพลาดลูกโทษมานะ ถ้าวันนี้กลับมาชนะได้ผมคิดว่าขวัญกำลังใจดีขึ้นเยอะเลยนะไปดูราคาคู่นี้กันดีกว่า ราคาเปิดมาเชลซีต่อลูกควบนะ ลูกนึงผมคิดว่ามีนะแต่ลูก2อาจจะเหนื่อยหน่อยนะผมมองอย่างนี้นะคิดว่าชนะได้อ่ะติดไว้สัก3แล้วกันสกอร์ต่ำสักลูกก็พันอ่ะ โอ้โหยิงเกินว่ะยิงสูงว่ะ เอาไปลูกครึ่งเลยน้ำแดงมาไอ้ห่าได้ผมว่าสูงวันนี้คู่นี้สูงนะเชลซีแม่งโกรธนะ อั้นนะตันใจวันนี้ยิงขี้แตกกันนะ <laughs> เดี๋ยวลุ้นต้นเท้านะอ่ะจัดได้เลยครับสิงโตงานขามเชลซีคู่แรกฮะ ส่วนคู่ที่2เราจะไปที่เยอรมันนะฮะเป็นฟุตบอลถ้วยเดเอโพคาวนะครับเป็นฮัมบูร์กเปิดบ้านพบคาร์สลูนะฮะคู่นี้แข่งเที่ยงคืนครับไม่ดึกมากหาดูได้เลยครับสนามวอล์กสปาร์คสเตเดียมนะครับเคยเจอกันมา 25 เกมครับตั้งแต่ปี 1992 ครับเสมอ 6 เจ้าบ้านชนะ 11 แล้วก็ทีมเยือนชนะ 8 นะครับ 6 เกมหลังคาสลูนะฮะก็ชนะ 3 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับส่วนฮัมบูร์ก 6 เกมหลังเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะฮะ ผลงาน 6 เกมหลังเจอกันมานะครับ ก็ฮัมบุกเสมอคาสลู 1-1 นะครับฮัมบุกเสมอคาสลู 1-1 ฮัมบุกชนะ 2-1 ฮัมบุก 2-0 ฮัมบุก 4-2 แล้วก็เป็นฮัมบุก 2-1 นะฮะ โอเคนะฮะคนทำประตูรายการนี้ของฮัมบุกก็ถือว่าไม่เยอะมากนะ แต่ชื่อชั้นถือว่าเมื่อก่อนดีครับตอนนี้อาจจะตกลงมานิดนึงนะฮะส่วนคาสลูไม่แต่เกาหลีใต้ด้วยว่าขยังล็อกซอยนะฮะ <laughs> ล็อกซอยนะโอเคชื่อตื่นเต้นดีนะฮะแล้วก็ ยิงหลายคนอยู่เหมือนกันนะโอเคคู่นี้ผมคิดว่าผมชอบฮัมบุกมากกว่านะไปดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาที่ฮัมบุกเล่นในบ้านด้วยนะฮะต่อครึ่งคุบลูกเหรอครึ่งลูกก็สวยครึ่งคุบลูกดีกว่านะ ราคาต่างกันนิดเดียวนะ ลูกหนึ่งกระโดดเลยว่ะเอาครึ่งคุบลูกแล้วกันคิดว่ามีโอกาสยิง2ลูกด้วยโอกาสชนะแน่ๆนะ มีสูงมากกว่านะครับเล่นในบ้านน่าจะเก็บชัยไปได้ครับเชียร์ที่ฮัมบูร์กเลย น่ากดต่ำ3ลูกไว้หน่อยนะเผื่อแม่งเนื้อหนืดนะแต่ก็กดไปแล้วนะอ่ะจัดฮัมบูร์กนะครับทีเด็ด2คู่วันนี้นะฮะคู่แรกอยู่เชลซีไปเยือนลูตันทาวน์ครับบอลอัดอั้นนะวันนี้คงยิงตีระเบิดครับ 2-0 ขึ้นนะฮะส่วนคู่ที่2ฮัมบูร์กเล่นในบ้านครับหวังผลได้ครับนะบอลถ้วยน่าจะเก็บ3แต้มหรือว่าเข้ารอบไปได้ไม่ยากครับเชียร์ที่ฮัมบูร์กได้เลยนะครับสนใจฮะสามารถออกตัวอย่างนี้ได้ตลอด24 ชั่วโมงนะครับค่าน้ำนี่ดีที่สุดในประเทศครับราคาก็มีให้เลือกหลากหลายราคามากๆครับส่วนฟุตบอลก็มีให้ดูฟรีๆสามารถคลิกลิงก์ใต้โอเข้ามาดูกันได้เลยครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านดูบอลให้สนุกเฮงๆกันด้วยสวัสดีครับ